ตอร์ จังหวัดสมหาสารคาม นะครับ และท่านที่สามอยากขอบคุณจริงๆก็คือแม่ทัพเทวดา ท่านโค้ชจัมโบ้ วัดสวัสดิ์ เมธาพิทยาพรนะครับ เป็นผู้ให้ ให้ทั้งกำลังใจให้ทั้งเทคนิค หรือเป็นต้นแบบที่แตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะครับ ก็โอเคชื่นชม เอ็ม ซี เสียงใสๆนะ เสียงใสๆแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันมีเวลาเหลือ นะชื่นชม ไอ ที เอส เพชรบูรณ์นำโดย น้องผอ.มนทิชาและท่านดร.สินธนา ชื่นชม ไอ ที เอส เขื่อนชลสิทธิ์ น้อง จันทรนะครับ แล้วก็พี่น้อง ไอ ที เอส นะกรุงศรี นะกรุงศรี ก็ เป็นที่น่าภาคภูมิใจโดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ย ท่านผอ.น้องมนทิชา เป็น guest speaker แบ่งปันได้ยอดเยี่ยมมากเลย น่าภาคภูมิใจนะครับ พี่น้องผู้นำมืออาชีพและก็คนใหม่ที่เข้ามา ในห้องนี้วันนี้นะครับวันนี้ ผมชนครได้รับมอบหมายแบ่งปัน เกี่ยวกับเรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพนักธุรกิจของบริษัทท็อปอัพธุรกิจ นะซึ่งก็เป็นที่เข้าใจ เพราะว่าไม่พอรู้พอเข้าใจมาบ้าง ก็คงจะไม่เข้ามาในห้องออนไลน์ห้องนี้ ดังนั้นเจ้าของ เรื่องราว นะ หรือเจ้าของ mindset ของ ไอ ที เอส เขาใหญ่ก็คือ เรื่องอภินิหารเงินออมด้วย ไอ ที เอส แล้วก็เจ้าของเรื่อง เอ่อ เรียนรู้คู่สปอนเซอร์ หรือที่เรียกว่ารอทส หรือเจ้าของเรื่อง Five Step to Success นะขั้นตอนหรือว่ากุญแจสู่ความสำเร็จ ห้าขั้นตอน ก็โอเคเดี๋ยวจะออกนอก ออกประเด็น สรุปว่า ถ้าเราเป็นนักธุรกิจ ที่ยอดเยี่ยมประสบผลสำเร็จ เช่นคำกล่าวของโค้ชปรางเมื่อสักครู่ใหญ่ ก็คือสรุปว่าเราต้อง เป็นคนคิดให้ดี เป็นคนพูดให้ดี แล้วก็ทำให้ดีนั่นเอง ในเรื่องอะไรบ้าง ก็คือ เรื่องสี่ยา กับสี่มนทิน นะฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณนี้แหละ นั่นก็หมายความว่าในเรื่องของ การที่จะเป็นคนดีพูดดีสอนดี นะ ก็จะประกอบด้วย ถ้า คิดดีมันก็ให้นึกถึงคำว่าปฏิภาณไหวพริบ ให้คิดถึงคำว่าไอ้ไหวกับไอ้ไหว อันนี้ก็เรียกว่าคิด นะคิดดี ถ้า ไปเข้าใจคำว่าพูดดี ถ้าพูดดีก็ให้คิดถึงคำว่า พูดเป็น กับพูดไม่เป็น นะครับ ต่อไป สอนดี หรือใจดี สอนดีหรือใจดี ถ้าใจดีก็ให้นึกถึงว่าเราเป็นผู้ให้ หรือเป็นผู้อยากได้ นะเพราะว่า Top Up to List เนี่ย นะ ถ้าอยากได้ก็อยากได้แค่สิบคน แม้ได้สองคนก็คุ้มแล้ว นะอันนี้เรียกว่าใจดี แต่ในท่ามกลางใจดี มันก็จะต้องมีคุกเค้ากันไป เพราะว่าคนร้อยเปอร์เซ็นต์มันมี แค่ไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้สอนดี สอนดีมันก็ต้อง เรียกว่าสอนสนุก ถ้าสอนไม่ชัดไม่สนุก มันก็เป๋ มันก็เป๋ ทั้งหลายเหล่านี้เขาเรียกว่าเชื่อมโยงมาเรื่องจรรยาบรรณ นะยาสี แล้วก็สี่มนทินก็คือ เรื่องของ หนึ่งห้ามข้ามสายงาน สอง ห้ามสายข้ามสายงานก็คงจะพอเข้าใจนะ สอง อย่าชักชวน เขา มาอยู่กับเรา สาม อย่าเกินความจริงเกินความเป็นจริง เขาเรียกว่าเวอร์ ดี อย่าทุจริตผิดกฎหมายนะ อันนี้เขาเรียกว่าสี่อย่าสี่อย่า มันทำให้เรา เออ ผิดพลาด แล้วก็สี่มลทิน สี่มลทิน ก็คือมลทินแรกก็คือตัวเรา สี่มลทินก็คือบทบาท ตัวเรา บทบาทของความเป็น upline นะครับ แล้วก็บทบาท ของการเป็น downline ทราบแล้วไหม ต่อไปอันที่สี่ก็คือเรื่องความโลภ หรือความอยาก ดีอยากมีเกียรติ หรืออยากเป็นหนึ่ง นะก็จะใช้ พลังของการ รวมทุน นะ เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้แหละเรียกว่าสี่มลทิน ก็ เป็นการให้หรือแบ่งปันแบบ ก็เรียกอะไรแบบ ผสมผสานกับแนวคิด vision วิสัยทัศน์กับการจัดการ นะก็เรียกว่ากระเทาะเกี่ยวกับเรื่อง จรรยาบรรณวิชาชีพ นักธุรกิจ Top Up Tourist อันประกอบด้วยหัวใจก็คือแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ซึ่งมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์ ถ้าเราเข้าใจมัน แล้วก็ทำใจใสๆในการทำเป็นคนคิดดี พูดดี ใจดีแล้วก็สอนดี นะ มันก็จะง่าย มันก็จะง่ายสบายสบาย ผลลัพธ์มันก็จะเกิด กับตนเองกับครอบครัว กับวงตระกูล กับกัลยาณมิตร กับทิศทั้งหกที่อยู่รอบตัวเรา ทีนี้ตัวสำคัญ มันก็คือ mindset ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็เริ่มได้ฟังจากแม่ทัพเทวดา ซึ่งได้พูดได้คุยให้เราสองวันแล้ว นั่นก็คือหลักสูตร เอ็น แอล พี นะ อันเนี้ย ถ้าเราเข้าใจเรารู้ บวกกับ ขั้นตอนวิธีการ บวกกับใจใสๆของเรา ของท่าน